ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะอ่ะ เดี๋ยวเขียนตัวใหญ่ๆให้นะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ ศูนย์แปดแปดศูนย์เราก็เข้าในตารางนะคะ แต่ว่าไม่ได้เจาะเน้นให้เนาะ โอ้ยน่าเสียดาย ไปเข้า แต่เล็กหน้านะคะหกเจ็ดเนาะนี่นี่นี่หกเจ็ดเจ็ดแปดของเรามาเข้าตรงนี้น่าเสียดายนะคะฝันอะไรนะคะฝัน เอ่ออะไรนะ เห็นบ้านหลังเก่านะคะหนึ่งแปดห้าเนาะออกแปดสี่นะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็ศูนย์แปดเนาะศูนย์แปดอยู่ในตารางนะ อ่ะเดี๋ยวแอดเรทำสูตรก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปดูย้อนหลังเนาะ อ่าแล้วก็เอาสูตรเดิมๆของเรานะคะ จะไปต่อหรือสิพอแค่นี้ หวยลาวนะคะงวดวันที่สองนะคะท่านผู้ชมขาตรงกับวัน วันศุกร์นะคะ อ่าลงต่องวดให้เลยนะคะ อ่าเลขในตารางนะคะท่านผู้ชมคะก็มี ห้าเก้าหกศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะ สามเจ็ดสองหกหนึ่งห้าเดี๋ยวเราไปดูก่อนเนาะ อ่ะเลขเด่นของเรารอสักครู่นะคะ อ่ะย้อนหลังนะคะย้อนหลัง เลขเด่นของเราเจ็ดรองหกและแปดนะคะท่านผู้ชมคะ หกเจ็ดเราเข้าเลขหน้านะคะแต่ก็น่าเสียดายเนาะ อ่าความฝันนะคะ ความฝันของเราแปดแปดแปดห้านะคะ เข้าในชุดในตารางนะคะแปดศูนย์เราไม่ได้เจาะเน้นให้เนาะน่าเสียดายมากเลย รู้เรา ค่ะ จอเน้นให้ผิดนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะโอ้น่าเสียดายจริงๆเจ็ดแปดแปดเก้าของเรานะคะท่านผู้ชม อืม อ่ะก็ถือว่าหลุดไปเนาะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะน่าเสียดายจริงๆ เจ็ดแปดเรามาอยู่นี่นะคะท่านผู้ชม อยากจะร้องไห้เลขตารางเราเข้าแล้วสามชุด อ่ะไปต่อไปต่อนะคะอ่ะ จะไปต่อหรือสิพอแค่นี้ อ่ะสูตรก็มีเข้าไม่หลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็จะเน้นให้ผิดเนาะก็เสียดายนะคะ เลขเด่นนะคะท่านผู้ชมค่ะเลขเด่นนะ อ่าเลขเด่นนะคะให้เจ็ดนะคะท่านผู้ชม รองห้านะคะ รองห้านะคะ อ่ะ รูดวิ่งนะคะ สายรูดสายวิ่งนะคะ ค่ะท่านผู้ชม เจ็ดหกห้า ห้าหกเจ็ด อ่ะ อันนี้ถือว่ากันนะ จอเน้น ห้าหกเจ็ด อ่ะท่านผู้ชมค่ะก็อ่ะไตร่ตรองนะคะ อ่ะ ก็ อะไรนะเจ็ดหก หกเจ็ด หกห้าห้าหก อ่ะ แนวทางนะคะท่านผู้ชม อ่ะ ไตร่ตรองวิเคราะห์ดูอีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมคะเนาะ อ่ะ ใครบางบางท่านก็จับเองก็ได้นะคะก็จะมีสามเจ็ด สองหกหนึ่งห้าแต่แอดเรเอาตามที่ตัวเลขชนกันนะคะตัวเลขชนกัน นี่แถวนี้คือเจ็ดหกห้าใช่ไหม อ่ะ ก็เลยจับให้แบบนี้นะคะท่านผู้ชม อันนี้ตัวกันของแอดเรนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะถ้าว่างยังไงเดี๋ยวจะ เอ่อ มาสรุปให้อีกทีนึงเนาะ งวดเมื่อกี้ไม่ได้สรุปใช่ไหมไม่ได้สรุปเนาะ ไม่ได้สรุปใช่ไหมเดี๋ยวนะ อืมไม่ได้สรุปให้เลย ไม่ได้มา ไม่ไม่ได้มาเล่าฝันไม่ได้อะไรให้เลยเนาะไม่ไม่ได้มาเล่าฝันอีกนะ ก็น่าเสียดายอยู่นะคะ ค่ะ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ ก็ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ หวยลาวนะคะวันที่สองนะคะท่านผู้ชมค่ะ